โัวขาว่าจรทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาเช้าตรู่เป็นเวลาที่เราจะต้องเอาชนะกิเลสความจริงกันชนะกิเลสก็ไม่ใช่ของง่ายนักแต่ก็ไม่ใช่ของยากสำหรับคนดีที่มีความเพียรและก็มีสติสมัชัญญะการชนะกิเลสเราชนะเป็นขั้นขั้น นอันดับแรกเราจะอาจไม่เอาชนะตลอดการแต่ว่าเราจะชนะช่วคราวคือรักษากำลังใจของเราตอนช้าให้สะอาดปราศจากกิเลสมีอารมณ์ไม่เ,ามมเกาะกับกิเลสทั้งหมดอันดับแรกของดาพระโยคาวาจรทั้งหลายตั้งใจไว้ในด้านของอกินจัญญายตนาชาน อากินจัญญายตนาชาญนี่สมเด็จพระผู้้มีพระพาาเจ้าทรงแนะนำโลกสิกุมพรามภาวรีท่านหนึ่งที่ไปถามพระพุทธเจ้าด้วยการหวังพระนิพพานถ้าหวังพระนิพพานจะทำยังไงองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำว่าทรงอารมณ์อากินจัญญายตนาชาญไว้เป็นปกติแล้วในที่สุดท่านจะถึงพระนิพพานเอง เป็นของไม่อยากนะักสำหรับอารมณ์อกินยัญญายตนาชานี่เขามีความรู้สึกอย่างนี้คือมีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือคนทั้งหมดเกิดวันแล้วตายเหมือนกันหมดสัตว์ทุกประเภททุกตัวตนเกิดมาแล้วตายเหมือนกันหมด,ด,มหมหมดไม่มีอะไรเหลือวัตถุธาตุต่าง มีขึ้นมาแล้วก็พังหมดในที่สุดอายุของมัน่วงความวันโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นที่เกาะเราอย่าหวังคนไปที่เกาะคนก็ตายอย่าหวังสัตว์ไว้เป็นเพื่อนแกเ้งเอาสัตว์ก็ตายอย่าหวังวัตถุธาตุใดๆให้เป็นที่อาศัยตลอดการตลอดสมัยก็ไม่ได้บังก็พัง แล้วในที่สุดร่างกายของเราเองมันก็พังเช่นเดียวกันฉะนั้นองค์สมเด็จพระสุนทนจีงบอกว่าอย่าเกาะอะไรทั้งหมดอย่าสนใจคืออยาเกาะร่างกายของเราเองจงอย่าคิดว่าร่างกายของเรานี่มันจะอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยมันไม่ชานักความตายก็จะเข้ามาถึง และก็ท่งเตือนว่าท่านทั้งหลายจงอย่าคิดว่าความตายจะมาถึงเราในวันพรุ่งนี้ทรงจัดให้เตือนไว้เสมอว่าต้องคิดว่าความตายอาจจะถึงเราคันเดียวนี้ยู่เสมอจิตจะได้มีความไม่ประมาทแล้วก็ไปหวั่นบาตรในความตายตายเมื่อไรเราจะมีความสุขวันนั้นถ้าคิดอย่างนี้เมื่อการคิดอย่างนี้แล้วเ,เราต้องทําความดีทุกอย่างเพื่อว่าเราจะตาย ตายแล้วเราจะแบกความดีไปเพื่อแสวงหาผลคือความสุขถ้าเราจะเกาะกายร่างกายคนอื่นเป็นที่พึ่งเขาก็ตายเหมือนกันรวมความว่าเราไม่มีอะไรเป็นฐานที่เกาะฉันโลกนี้เป็นที่ไม่ต้องการสำหรับเราถ้าเราต้องการยึดเทวโลกกับพรหมโลกเป็นที่อาศัยอยู่ตลอดการตลอดสมัย เราก็ทบทวนด้วยกำลังใจของปุเพนิวาสานุติยานเราเคยเกิดเป็นทวรดาในภพไหนมาบ้างกี่ครั้งกี่วรรณะเราเคยเกิดเป็นพรมในภพไหนมาบ้างกี่ครั้งกี่วรระแล้วเราสามารถจะอยู่นั่นได้ตลอดกาลตลอดสมัยไหมถ้าอยู่ได้เราก็ไม่มานั่งทุกข์กันแบบนี้ เมื่อหมดบุญวาสนาบาร,รมีก็ต้องเหาะลงมาเหาะเรามาค้างแค่มนุษย์ก็ดีทมไปแต่ส่วนใหญ่เหาะจากสวรรค์เหาะจากพรทโลกก็เหาะลงอเวจีไปบ้างลงนรกขุมต่างๆไปบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสุรกายบ้างอย่างเบาก็เป็นสัตว์รัจฉันทบทวนชีวิตของเราให้ดีภาวะต่างๆที่เกิดมาแล้วมีอะไรเป็นสุขบ้าง ไม่อะไรเป็นทุกข์กับธรรมบ้างใช้ปุบป,ปนนวาสานติยานถอยหลังไปให้ดีให้ชัดจับเอาสังชาติสองชาติคอคอในฐานะที่เป็นมนุษย์การเป็นมนุษย์มีฐานะดีที่สุดเราเคยมีจนที่สุดเราก็เคยเป็นทั้งรวยและทั้งจนทั้งดีและทั้งจนเราก็ไม่พบกับความสุขมันก็พบกับความทุกข์อยู่ตลอดเวลา กาถอยหลังไปทีพลาดท่าพลาดทางนิดหน่อยก็เป็นสัตว์รัจฉานพลาดมากไปก็แปลสุรายมากไปนี้ก็เป็นเปรตมากหนักก็ลงนรกไปเลยแตการเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้ถ้ามีอยู่ความสุขจะไม่มีสาหรับเราฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ไม่เกาะอะไรทั้งหมด ไม่เกาะทั้งมนุษย์มนุษย์สังโลกเทวโลกกับพรหมโลกแล้วเราจะเกาะอะไรแล้วเากาะนิพพานการเกาะนิพพานจะทำยังไงใช้อากินจัญญายตาะฌชานเป็นพื้นฐานประจําใจให้มีความรู้สึกว่าจิตเราไม่ติดอะไรเลยส่วนที่เราจะติดเนะี่ยมันไม่มีมนุษย์เราก็ไม่ติดเทวดาเราก็ไม่ติดพรหมเราก็ไม่ติด ทำจิตให้ปลอดโปร่งจากความชั่วคือโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงท่านเดินตามสายให้ตรงก็ยึดอารมณ์นี้ไว้ก่อนนั่นคืออารมณ์ของพระโสดาบันพยายามพิจารณาสังโย์สามรายการแบบเบาๆคือหนึ่งสกายทิฐิมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ตายแล้วเราเราไม่ยอมจะเป็นทุกข์เราจะเดินไปหาความสุขจุดเดียวนั่นคือยึดตพระพุทธเจ้ายึดพระธรรมยึดพระอริยสงฆ์เป็นทิพพึ่งการยึดท่านเป็นที่พึ่งเนี่ยไม่จะยึดแต่กําลังใจเฉยๆจะต้องปฏิบัติตามคําแนะนําของพระองค์ด้วยจึงจะช่วยเรามีความสุขท่านนึกว่าเราจะเคารพท่านเฉยๆอันนี้ไม่เป็นประโยชน์เลย ท้งนี้พ,อพ่อะไรเพราะว่าเราจะไม่พบกับความจริงเราจะไม่พบกับความดีเหมือนกับคนที่เรียนวิชาความรู้เป็นช่างเรียนวิชาช่างมาจะไม่เคยทํางานช่างเลยผลงานก็ไม่ปรากฏเราจะไม่มีความสุขจากความรู้นั้นหรือว่าเป็นพ่อครัวแม่ครัวเรียนวิชาเรียนรู้เรื่องอาหารแต่ไม่เคยปรุงอาหารกินเลย เป็่นยอมรับนับถือว่าครูท่านดีคร,นอนองงนครูท่านสอนอย่างนั้นครูท่านสอนอย่างนี้แต่เราไม่เคยนําความดีมากระทาให้เกิดผลมันก็ไม่เคยได้กินอาหารที่เราเรียนสวามสำหรับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกันถ้าเรายอมรับนับถือท่านแล้วไม่ปฏิบัติตามก็เหมือนกับคนที่ไม่นับถือหรือยอมรับนับถือแต่ดื้อด้านไม่ยอมทําตาม อันนี้ก็ใช้อะไรไม่ได้นิทีที่จะปฏิบัติตามที่พระเจ้าทรงสอนนั่นก็คือศีลเราจะให้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งเราจริงๆอันดับแรกทรงศีลให้บริสุทธิ์พระศีลทุกสิขาหมดจดจำไว้ว่ามีอะไรบ้างก่อนจะหลับทบทวนเรื่องศีล ตื่นขึ้นมาใหม่ๆเวลานี้ทบทวนเรื่องสินทบทวนเรื่องสินว่าวันที่แล้วมาระบบก่องในสินที่ขาดบทไหนบ้างต่อไปเราจะยับยังไม่ยอมให้เสียต่อไปอีกและก็ระมัดระวังด้วยสติสมมปชัญญอสมบูรณ์เตือนใจไว้เสมอถ้าทรงคุณอย่างนี้ท่านบอกว่าเข้าเกณฑ์เขา,าโสดาบัน ถ้าทางกําลังใจของเรานั้นให้เข้าเกฑคําว่าสกิทาคามีถึงแม้ว่าเราจะไม่เป็นจิตเ,เราทรงอารมณ์ได้ก็ใช้ได้ถือว่าชนะกันเทียนน้อยแ้่กำลังใจจะเข้าทรงในอารมณ์คขาว่าสกิทาคามีก็ยกกายของเรายกกายของคนอื่นขึ้นว่ากายของเราสะอาดและสกปรกกายของคนอื่นสะอาดและสกปรก เราจะพบว่ากายเราก็ดีกายเขาก็ดีเต็มไปด้วยความสุขปรกโสโศกกในเมื่อมันสุขกรกแล้วสุขปรกใช่เรือหรือเปล่านอกจากการสุขกรกโลโศกกมันก็เต็มไปด้วยความทุรนทุรายมีแต่การของความทุกข์จากความหิวบ้างความหนาวบ้างร้อนบ้างป่วยไข้ไม่สมบายบ้างโภจาระปัสสาวะบ้าง มีการพัดพลาดจากของรักของชอบใจบ้างกระทบกระทั่งาอารมณ์ที่ไม่ชอบใจบ้างความหวั่นไหวความสะเทือนเป็นปัจจัยของความทุกข์มันมีอย,ยู่เสมอเาะนั้นเราจะไม่หลงในร่างกายของเราแต่เราจะไม่หลงในร่างกายของคนอื่นแต่ว่าขั้นพระสกิทาคามียังตัดไม่ขาดเพียงบรรเทาความเมาในความรักในระหว่างเพศ ถ้าคิดว่าเราจะแต่งงานกับใครก็ดูกายของเขาซสก่อนว่ากายของเขาสกปรกหรือกายของเขาสะอาดถ้าพอใจในสวดทรงและผิวพรรณเรื่องวัยวัยกำลังสาววักวยกำลังหนุ่มกำลังสวยกำลังน่ารักกำลังผ่องใสแต่จงจะลืมว่าวัยทั้งหลายเหล่านี้มันโทรมไปทุกวันมันไม่ทรงตัว ความแก่ก้าวหน้าเข้ามาทุกวันความเศร้าหมองก็เกิดขึ้นสิ่งที่เราคิดและคำนึงว่ามันจะดีมันก็เลยไม่ดีแล้วในที่สุดร่างกายของทุกคนนี้ก็ต้องตายก่อนตายดูคนแก่ที่ก็เคยเป็นหนุ่มเป็นสาวที่ร่างกายเหี่ยวหนังยน่นเป็นคู่ครองกันคนที่เป็นคู่ครองกันจะมีความสุขกันทุกวัน,ท,วนทุกเวลาที่เราคิดไหม ก็ไม่จริงอยู่กันไม่นานเท่าไรก็ต้องจากกันไปหากินที่โน่นบางหากินที่นี่บางบางคนสามีพัญญาแยกกันอยู่คนละมุมโลกเวลานี้มีมากฉะนั้นขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระผููมีพระภาคถ้าบังเอิญความรักในระหว่างเพศแฉเปลืองมีก็ให้มันบรรเทาให้เบาบางลงพยายามกดอารมณ์ถ้าเป็นพระเป็นเนงกดอารมณ์ให้แน่นอน หมายความความรักจะมีกัเราได้แล้วอาจจะแต่งงานกับใครก็ได้แต่ว่านั่นในเมื่อเราพ้นสภาพาจความเป็นพระหรือเป็นเนรถ้าเรายังเป็นพระยังเป็นเนนอยู่เราจะไม่ยอมให้กําลังพวกนี้มาท่วมทักกาลังใจชนะเราได้เราจะไม่ยอมให้มันชนะเราเราจะชนะมันตัดไม่ได้อดใจไว้มองดูกายว่าเราห่มผ้าเหลือง เราองค์พยอมนำฝาดละโกนทิศรเราเป็นปูชนียบุคคลที่ชาวบ้านจะต้องมาไหวชาวบ้านเขาจะต้องเลี้ยงให้ด้วยความเคารพถ้าจะหลงอารมณ์เองความรักเราก็เลวเกินไปสําหรับที่ชาวบ้านเขาจะมาบูชาตัดไม่ได้อดใจไว้โชคราวจนกว่าจะหมดเกณฑ์เป็นพระเป็นเนร ตำแหรับคราวาัตความรักยังมีอยู่ยับยั้งย้ายฟูเกินไปรักมีความรักแค่ใดรักแค่นั้นเข้าคู่ตัวสัวเมียมีเท่าไหร่พอใจเท่านั้นแล้วก,ก็คิดถึงความจริงว่าความรักมันพบกับความสะอาดหรือความสกปรกเราจะมองเห็นว่าความรักมันเดินเข้ามาหาความสกปรกทุกวินาทีอันนี้ก็ไม่ต้องขออธิบายเพราะทุกคนทราบอยู่แล้ว ให้ความรักก็เป็นปัจจัยของความทุกข์เรารักมากเราก็ทุกมากเราก็ห่วงคุยความห่วงมากมีความห่วงแหนมากแล้วก็ทุกมากทุกว่าเกรงว่าจะจากกันเพราะจะคาหมดอำนาจจะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นแต่เราก็ห้ามไม่ได้ลงใจเบาใจไว้คิดว่าเอารักก็รักแต่ความรักเราจะรักแบบเป็นแบบเพทน,นีที่มันเชื่อมกันมาแล้ว ใจของเหล่านี้จะทําให้สายเป็นแก้วคิดว่าความรักครั้งนี้จะมีครั้งสุดท้ายในชีวิตต่อไปเบื้องหน่ายแต่แตกกายทําลายขันจากชาตินี้ไปแล้วความรักประเภทนี้จะไม่มีไม่ต้องการความทุกข์จากความรักและก็ไม่ต้องการความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักรักมากทุกมากรักมากเสียใจมากถ้าพัดพาดจากกัน เราจะไม่มีความรักประเภทนี้อีกความอยากรวยก็เช่นเดียวกันรวยมากก็แก่รวยมากก็ป่วยรวยมากก็ทรกทบกระทั่งใจรวยมากก็ตายความรวยเรามีได้แต่เราจะรวยด้วยความซื่อสาสุจริตไม่คิดทรยศไม่คดโกงใครไม่ยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของใครพอใจเฉพาะทรัพย์สินที่มีอยู่และก็ไม่กระเสือกกระสนเกินพอดี กำลังของความโกรธเราจะบรรเทาได้พรมีหานสีมีจิตเมตตาคิดว่าคนทั้งหลายเหล่านี้ที่เขาทําให้คนอื่นโกรธเพราะกาลังใจเขาตกจุดพ่ายใต้อำน,นาจของกิเลสคนทุกคนอยากมีความสุขไม่มีความทุกข์แต่ทําให้คนอื่นโกรธเขามีทุกข์ทุขกข์เพราะกิเลสนั้นเข้ามาบังใจทําลายล้างความดีคนประเภทนี้คนให้อโหสิกรรมคือให้อ,อภยัย รักษากําลังใจบรรเทาความโกรธความโลภและความเบกเป็นอารมณ์ของพระสิทาคามีพระสิทาคามีเจะกระพิจรารณากําลังใจได้ว่าเราเคยกระทบกระทั่งแบบนี้สมัยก่อนเราโกรธมากแต่ว่าเวลานี้โกรธเบาเรือโกรธช้าหายเร็วอันนี้เป็นาการของพระสิทาคามี เรายังไม่เป็นพระสิกขาคามีก็ไม่เป็นไรแต่จะควบคุมกำลังใจไม่ให้มันฟูเรื่องความรักความโลภความโกรธความหลงจะกดให้มันจมลงด้วยกําลังของสติและสัมปชัญญะและใช้ปัญญาเข้าไปฆ่าเข่งค่าสิ่งแวดล้อมอย่างนี้จิตจะบริสุทธิ์ต่อไปก็มาทําลายความโกรธจริงจัง ด้วยพรม,มีหารสีร่นี่ก็สิ้นสี่ประกอบด้วยกายชกาตานุตติคิดว่าชีวิตในนี้มันเมื่อมันจะต้องตายทําไมเราจึงจะตายด้วยกําลังใจที่เศร้าหมองเดือดร้อนคือความโกรธเราไม่เอาใครดีก็เชิญดีใครชั่วก็เชิญชัว่วเรารักษาตัวให้จิตทรงตัวคือวางเฉยในสังขารวางเฉยในอารมณ์ที่กระทบกระทั่งทําใจสบาย ทว่าโลกนี้คนเกิดมาเท่าไรไม่พ้นการนินทาไม่พ้นการเสียดสีว่าร้ายจะพยายามรักษา,ากำลังใจให้สรงตัวถ้าบังเอิญมันจยาโกรธแกลแ้งทำเป็นมันไม่โกรธโดยใช้กำลังในวสัญญานาสัญญาเจะตะนาความโกรธยังเหลืออยู่แต่ไม่ปล่อยให้ความโกรธโผกดอารมณ์วางเฉยทำเหมือนว่าไม่รู้ไม่ที่ไม่รู้ไม่เห็น ทำให้คนที่ไม่มีความโกรธโกรธรมไม่ในใจทํากําลังใจสบายหลังจากนั้นก็ตัดความรักในระหว่างเพศิดยกายชกตานนติกอาสุภกรรมฐานพิจนาตามความเป็นจริงว่าคนทุกคนมีสภาพมืนศพเคลื่อนที่ในร่างกายไม่มีอะไรดีมีแต่ความสุขบกกโศโครกแล้วก็ไม่มีการทรงตัวมีการสลายตัวทุกวันเดินก็ไม่หาความตายเดินก็หาความพัง ถ้าเราอยู่เกาะกลุ่มบกรรมประเภทนี้อยู่เราก็โง่เกินไปกาลังใจของเราจะเป็นทุกข์จะไม่มีความสุขยามคลายความโกรธกดความรักในระหว่างเพศไว้ถ้าเลิกไม่ได้กดแค่ไว้ในใจย่ดิ้นลนมาจะปากแค่นี้จิตใจขา้าบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาคก็ชื่อว่าเป็นจิตใจสะอาดพอควรควรนใจการสการะบูชาเลี้ยงดูบรรดาแทนพทธบริษัท หลังจากนั้นค้นาวองค์องสมเด็จพระสงง์สวัสด์ตัดกำลังใจขั้นสุดท้ายคือว่าคิดว่ามนุษย์สโลกเทวโลกละพระโมโลกไม่ใช่ของดีที่เราจะพึงเกาะเป็นของชั่วเป็นของเลวที่เป็นปัจจัยของความทุกข์มนุษย์สโลกเทวโลกละพระโมโลกไม่ใช่ของสวยสดสวงามที่เราจะพึงหลงจิตใ,ใจของเราตั้งตรงไว้เฉพาะนิพพาน หลังจากนั้นยกกำลังใจของทุกท่านออกจากกายนวัสก,การท่านผู้มีคุณระหว่างบรรดุกำโพศีราอาดแล้วหลังจากนั้นยกใจของท่านไปเมืองแก้วเก่าคืนิพานเอาจิตกำลังจิตของท่านไปวางไว้ต่อหน้าองค์สมเด็จพระชิตมารคือพระพุทธเจ้าแล้วก็ถามว่าไม่เห็นตัวไปตั้งไว้ยังไงข้างหน้าถ้าได้ทิพยานเห็นแน่ ถ้าไม่ได้ทิพยานไม่เห็นก็ใจนึก,กว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าอยู่ตรงนี้เราเวลานี้เรานั่งอยู่ต่อหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังใจจะเป็นสุขจึงกว่าจะได้เวลาอันสมควรตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกำลังใจทำยาสายจะนั่งจะเดินจะยืนจะนอะนอก็ได้ตามสบายอย่าทำกายกายให้เครียดขอทุกท่านเริ่มปฏิบัติ